ครับสวัสดีครับพบกับเซลเบิร์เลยนะครับลูกค้านะวันนี้นะฮะผมมีนะครับในส่วนของนะครับกระบะนะครับ4ประตูยกสูงเกียร์ออโต้มานำเสนออีก1คันลูกค้าแล้วที่สำคัญคันนี้ผมบอกเลยว่าออปชั่นล้นๆเลยนะฮะและก็ได้ปีใหม่ๆด้วยลูกค้าเลขไมล์อยู่เพียงแค่แสนต้นเท่านั้นเองนะครับสำหรับคันนี้นะครับลูกค้าเป็นนะครับในส่วนของ Toyota Revo นะครับลูกค้า 2.4 ตัวมิดนะครับผมนะ Prerunner Double Cab นะครับ ปี 2022 เกียร์ออโต้ลูกค้านะครับมากับราคาค่าตัวเพียงแค่ 600,000 นะครับ 29,000 บาทลูกค้าสภาพสวยๆกริบๆแบบนี้เลยนะครับนะครับสภาพมาคือสภาพนี้เลยลูกค้านะครับรถเข้าใหม่ของเราเลยนะวันนี้นะครับนะสำหรับคันนี้นะครับนะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวรถกันเลยนะครับนะรายละเอียดนะครับตัวรถนะครับลูกค้านะได้เป็นสีบรอนซ์เงินแบบนี้เลยนะครับนะสภาพสวยๆเลยนะครับ กระจังหน้าสีดำนะครับตัดด้วยเส้นโครเมียมแบบนี้เลยลูกค้านะครับหรือเขาเรียกว่านะหน้าหมูป่านั่นเองนะครับนะสภาพสวยๆเลยนะไฟหน้านะครับเป็นแบบโปรเจคเตอร์ลูกค้า daytime มีให้นะสภาพสวยๆเลยนะครับนะสำหรับใครที่ กำลังนะครับมองหาอยู่นะสำหรับรถกระบะ4ประตูไว้ใช้งานนะลูกค้านะล้อแม็กนะครับลูกค้าปัดหน้าเทาแบบนี้เลยนะครับสวยๆเลยนะครับนะ มาพร้อมยางดันลอปมาให้พร้อมเลยนะครับช่วงล่างนะครับเดิมๆจากโรงงานแบบนี้เลยลูกค้าสภาพสวยๆเลยนะครับผมนะ บันไดข้างมีให้งั้นลูกค้านะไม่มีรอยแตกหักไม่มีรอยร้าวเลยนะครับผมนะสติ๊กเกอร์ไฮรักอยู่ครบนะ กระจกมองข้างนะครับปรับพับไฟฟ้านะลูกค้าพร้อมไฟเลี้ยวในตัวมาให้แบบนี้เลยนะครับพร้อมครอบกระจกแบบโครเมียมมาให้แบบนี้เลยนะครับมือเปิดประตูนะครับเป็นแบบโครเมียมนะลูกค้านะ สวยๆเลยนะครับนะใครที่กำลังมองหา รถกระบะ4ประตูไว้ใช้งานนะครับตัวน็อตนะครับเดิมๆจากโรงงานเลยลูกค้าไม่เคยแกะไม่เคยขายตัวน็อตเลยนะครับนะ เม็ดอาร์คมๆแบบนี้เลยนะครับ มาร์กโรงงานอยู่เลยนะครับนะลูกค้าสภาพสวยๆเลยนะครับผมนะ สำหรับใครที่กำลังมองหานะครับรถกระบะ4ประตูไว้ใช้งานนะลูกค้าผมแนะนำอีกหนึ่งคันเลยนะครับนะ ในส่วนของเม็ดอาร์คนะครับเดิมๆจากโรงงานแบบนี้เลยลูกค้านะครับ ความลึกตื้นหนาบางมันจะไม่เท่ากันนะครับลูกค้ารถเดิมจากโรงงานเนื่องจากว่านะครับตัวโรงงานนะครับใช้หุ่นยนต์ทำนะครับผมนะ ด้านในนะครับผมนะได้เป็นเบาะผ้าสีดำนะครับนะตัดด้วยด้านสีขาวแบบนี้เลยนะครับผมนะ มาพร้อมกับนะครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันซ้ายขวาให้ครบๆแบบนี้เลยลูกค้าสภาพสวยๆเลยนะฮะเลขไมล์อยู่เพียงแค่ 120,000 โลเท่านั้นเองนะครับ มาพร้อมจอกลางนะครับลูกค้านะมาให้แบบนี้เลยนะครับมาสามารถ CarPlay และ Android Auto ได้เลยนะครับแอร์นะครับเป็นแบบอนาล็อกนะครับมาพร้อมนะช่องชาร์จไฟแบบจุบบุหรี่ให้ถึง2ช่องเลยนะครับ มาพร้อมที่วางแก้วนะมาพร้อมเกียร์ออโต้7 speed นะลูกค้านะพร้อมโหมดขับขี่ถึง2โหมดเลยนะครับสภาพสวยๆเลยลูกค้านะใครที่กำลังมองหานะครับรถกระบะ4ประตูไว้ใช้งานนะลูกค้านะ ครับ ประตูนะครับเดิมๆจากโรงงานแบบนี้เลยครับมอกอยู่นะสติ๊กเกอร์ลมยางอยู่ครบแบบนี้เลยลูกค้า ครับ สภาพสวยๆเลยนะครับใครที่กำลังมองหาอยู่ผมบอกเลยว่าไม่ควรพลาดแน่นอน 100% นะลูกค้านะเพราะว่าสภาพตัวรถนะครับดีมาก นะครับนะ ด้านหลังนะครับนะได้เบาะผ้าสีดำนะครับตัดด้วยเส้นสีขาวเหมือนกันเลยนะครับนะ สภาพสวยๆเลยนะครับตัวน็อตภายในนะครับเดิมๆจากโรงงานแบบนี้เลยลูกค้า เน้นอาร์คนะครับนะ สวยๆเลยนะครับนะ ขออภัยนะครับในการ ในตัวของฝุ่นนะครับเพราะว่ารถเพิ่งเข้าใหม่เลยนะครับผมให้พี่ช่างเช็ดให้เฉยๆนะเพราะว่าจะรีบถ่ายส่งให้ลูกค้าดูนะครับผมนะ นี่นะครับเม็ดอาร์คนะครับเดิมๆนะเห็นไหมครับระยะห่างนะครับมันจะไม่เท่ากันนะครับความลึกความตื้นมันจะไม่เท่ากันนะครับเนื่องจากว่าใช้ตัวหุ่นยนต์ทำนะครับนะจากโรงงานมาให้แบบนี้เลยสภาพสวยๆเลยนะครับนะ ด้านหลังนะครับนะ ล้อแม็กปัดหน้าเทาเช่นกันนะครับนะมาพร้อมยางดันหลบ4เส้นเลยนะครับช่วงล่างนะครับนะมีเลอะตามการใช้งานตามปกตินะลูกค้านะ ตามคราบต่างๆนะครับนะเพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาสดร้อนๆนะผมแค่ให้พี่ช่างเช็ดให้เฉยๆเลยนะครับนะ และที่สำคัญนะคันนี้นะครับลูกค้าได้ในส่วนของช่วงล่างที่ครับที่เป็น Superflex Suspension แล้วเรียบร้อยนะลูกค้านะสภาพสวยๆเลยนะครับผมนะ ด้านหลังนะครับนะได้ไฟนะครับเป็นแบบตัว B นะครับหรือเลข3นะกลับด้านนั่นเองนะครับผมนะ ในส่วนของสติกเกอร์นะครับ Hilux นะครับ Hilux Revo อยู่ครบเลยลูกค้ามือเปิดประตูหลังเป็นแบบโครเมียมนะครับพอมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่3แบบนี้เลยนะครับสติกเกอร์นะครับตัวต้าอยู่ครบนะคันนี้นะครับเป็นจากศูนย์บริการ K Motor นั่นเองนะครับผมนะคันนี้นะครับนะมีบนหลังมาให้แบบนี้เลย นะครับสภาพสวยๆทำอะไร <laughs> พร้อมกล้องถอยหลังที่จอดอยู่ตรงนี้นะครับนะ สภาพสวยๆเลยนะครับที่สำคัญคันนี้นะครับมีหลังคาแคลรี่บอยมาให้ลูกค้าด้วยนะครับ ดูตัวแม็กไลเนอร์ได้เลยนะลูกค้าสภาพเดิมๆเลยนะครับนะ ไม่มีร่องรอยการบรรทุกหนักเลยนะครับแม็กไลเนอร์นะครับเป็นของแม็กไลเนอร์ตรงรุ่นแบบนี้เลยนะครับ เม็ดอาร์คนะครับเดิมๆจากโรงงานแบบนี้เลยลูกค้าสภาพสวยๆเลยนะครับผมนะ ครับร่องประตูนะครับร่องแคบนะฮะกับประตูหลังนะครับไม่มีร่องรอยการบรรทุกหนักเลยนะครับนะลูกค้ามีรอยตามการขีดข่วนนะครับตามการใช้งานตามปกติเลยนะครับ เม็ดอาร์คเดิมๆจากโรงงานแบบนี้เลยนะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับใครที่กำลังมองหานะครับรถกระบะ4ประตูไว้ใช้งานนะครับผมแนะนำอีกคันหนึ่งเลยนะสำหรับเจ้า Toyota Revo คันนี้นะลูกค้านะสภาพสวยๆเลยนะครับนะ สติกเกอร์นะครับ Prerunner นะ Superflex Suspension นะครับนะ มาให้ครบๆเลยนะครับช่วงล่างนะครับเดิมๆนะครับจากโรงงานแบบนี้เลยนะฮะอันนี้คือรถเข้าใหม่นะลูกค้าต้องขออภัยในความเลอะฝุ่นด้วยนะ บนไดข้างนะครับไม่แตกไม่หักไม่ร้าวทั้งสองฝั่งเลย นะครับนะ ด้านหลังนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับสภาพนะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับในส่วนของตัวโครงสร้างรถนะลูกค้านะว่าตัวรถนะครับนะเม็ดอาร์คคมๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็รับประกันตัวถังนะครับนะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอน 100% นะฮะแล้วก็นะครับ จะให้ลูกค้าดูทุกบานเลยนะครับจะได้รู้ว่ารถเรานะครับไม่มีพลิกซ้ายพลิกขวาเลยนะครับนะ สภาพสวยๆเลยนะครับนะด้านในนะครับประตูเดิมๆนะครับ แบบนี้เลยลูกค้า มาร์กโรงงานอยู่ครบนะครับ น็อตเดิมๆนะครับไม่มีถอดนะครับนะไม่มีไขเลยนะครับในส่วนของตัวน็อตนะครับผมนะ ด้านหน้านะลูกค้า <coughs> เป็นอาร์คเดิมๆเลยลูกค้าเห็นไหมครับความลึกความตื้นครับเขาจะไม่เท่ากันนะลูกค้านะเพราะเป็นตัวหุ่นยนต์ทำนะครับนะถ้าเท่ากันเนี่ยคือผิดปกติแล้วนะครับรถอาจจะมีประสบอุบัติเหตุมานะครับแต่ไม่ถึงอาจจะหนักนะครับนะครับนี่ครับตัวน็อตขอบประตูเดิมๆหมดเลยลูกค้า สภาพสวยๆเลยนะครับนะใครที่กำลังมองหานะครับรถกระบะ4ประตูไว้ใช้งานนะลูกค้านะผมแนะนำอีกหนึ่งคันเลยสำหรับเจ้ารีโวคันนี้เลยนะครับผมนะ ด้านในนะครับนะน็อตเดิมๆเลยลูกค้า เม็ดอาร์คนะครับนะสวยๆเลยนะครับนะ สำหรับนะครับใครที่กำลังมองหานะครับรถกระบะ4ประตูไว้ใช้งานนะลูกค้านะครับคันนี้นะครับเป็น Toyota Revo นะลูกค้า 2.4 นะครับ ตัวมิดเลยนะครับผมนะปี 2022 นะครับตัว10ตัวยกสูงเกียร์ออโต้นะมากับราคาค่าตัวเป็นแค่ 629,000 บาทเท่านั้นเองนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 11,000 บาทเท่านั้นเองนะครับตลอดสัญญานะครับมาไม่มีเพิ่มไม่มีลดเลยนะครับนะนอกจากลูกค้าจะดาวน์นะครับผมนะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับสามารถติดต่อผมเซลเบิร์นได้ที่ช่องทางติดต่อด้านล่างได้เลยนะครับ หรือโทรมาที่เบอร์โทร 0832325820 นะครับตลอด 24 ชั่วโมง สามารถโทรเข้ามาได้เลยนะฮะแล้วก็สามารถแอดบ้านเขียวจากเบอร์นี้ได้ด้วยนะครับนะยินดีให้คำปรึกษาลูกค้าทุกท่านเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของด้านในนะครับลูกค้าว่าด้านในเจ้าคันนี้นะครับมีอะไรให้ลูกค้าบ้างและสภาพด้านในเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันครับผม ครับมาดูในส่วนของด้านในกันนะครับ ลูกค้านะด้านในนะครับเลขไมล์หน้าจอไมล์เป็นแบบนี้เลยนะครับ แสดงผลแบบดิจิตอลตรงกลางมาให้แบบนี้เลย แล้วที่สำคัญแล้วนะครับเลขไมล์อยู่เพียงแค่ 120,000 โลเท่านั้นเองนะครับลูกค้าเลขไมล์น้อยมากๆเลยนะฮะสำหรับรถกระบะ4ประตูนะครับยกสูงเอาไปใช้งานแบบนี้นะพวงมาลัยนะครับ multifunction ซ้ายขวามาให้ครบๆแบบนี้เลยลูกค้านะสภาพสวยๆเลยนะครับพวงมาลัยนะ คอนโซลด้านหน้าครับได้เป็นสีดำนะลูกค้านะตัดด้วยเส้นโครเมียมแบบนี้เลยนะครับเพิ่มความสว่างให้กับตัวรถนั่นเองนะครับผมนะตรงกลางครับมีนาฬิกาบอกมาให้แบบนี้เลยนะฮะตรงกลางนะครับน้ำได้จอ touch screen มาให้ครบเลยลูกค้านะสามารถ Apple CarPlay Android Auto ได้แบบนี้เลยนะครับและที่สำคัญนะ มาพร้อมกล้องมองหลังนะจากโรงงานแบบนี้เลยลูกค้าสภาพสวยๆเลยนะครับแอร์ครับได้เป็นแบบอนาล็อกนะครับลูกค้านะมาพร้อมช่องชาร์จไฟแบบบุหรี่ถึง2ช่องตรงนี้เลยนะครับผมนะเกียร์ออโต้นะครับ7 speed นะครับมาพร้อมโหมดขับขี่ถึง2โหมดเลยนะฮะ Eco Mode และ Power Mode มาให้แบบนี้เลยนะครับมานะครับด้านข้างคนขับนะครับนะมีช่องเก็บของให้ถึง2ช่องเลยนะครับนะด้านบนนะครับและด้านล่างมาให้แบบนี้เลยนะฮะสามารถเก็บของได้จุกๆเลยนะครับนะ สวยๆเลยนะฮะแล้วก็ด้านซ้ายสุดตรงนี้นะครับผมลูกค้าจะมีในส่วนของที่วางแก้วมาให้นะทั้งสองฝั่งเลยนะครับผมนะ ทั้งฝั่งคนขับนะฮะแล้วก็ฝั่งข้างคนขับมาให้แบบนี้เลยนะครับผมนะด้านบนนะครับนะได้ผ้าหลังคาสีเทานะลูกค้านะสภาพนะครับสวยๆแบบนี้เลย นะครับ มีแล้วนิดหน่อยนะครับตามการใช้งานนะครับนะช่องเก็บแว่นมีให้นะลูกค้านะไฟส่องสว่างด้านหน้านะครับมีให้ถึง2ดวงแต่ว่าตัวนี้นะครับน่าจะหลอดขาดนะเดี๋ยวเราทำการเปลี่ยนให้นะครับไม่ใช่ปัญหานะเพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาใหม่ๆเลยนะครับ ม่านบังแดดนะครับ ฝั่งข้างคนขับนะครับ มีในส่วนของกระจกมาให้นะลูกค้าแต่ในส่วนของฝั่งคนขับนะครับน่าจะไม่มีกระจกมาให้นะครับนะเพราะว่าเขาป้องกันนะครับ การนะครับลดอุบัติเหตุนะครับในการใช้รถบนท้องถนนนั่นเองนะครับผมนะด้านบนด้านหลังนะครับมีไฟส่องสว่างตรงกลางมาให้อีกหนึ่งอันเลยนะครับนะเพื่อความสว่างให้กับตัวรถนั่นเองนะครับผมสำหรับใครสนใจนะครับโตโยต้ารีโวคันนี้นะลูกค้า เป็นตัวนะครับ 2.4 Entry นะครับผมเป็น Prerunner Double Cab นะครับปี 2022 นะครับเลขไมล์ 120,000 โลเท่านั้นเองนะครับมากับราคาค่าตัวเป็นแค่ 629,000 บาทนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 11,000 ตลอดอายุสัญญานั่นเองนะครับผมนะและที่สำคัญนะของผมนะครับถ้าเป็น Toyota Revo นะครับผมนะ Toyota Altis นะครับ หรือเกือบทุกคันในบริษัทนะครับเป็นรถหน่วยงานประวัติทั้งหมดเลยนะครับข้อดีของเขาตรงนี้ก็คือเขาจะเข้านะครับเช็คระยะศูนย์บริการตรงแน่นอน 100% นะครับเพราะว่าเราจะต้องเอานะครับตัวเลขตัวถังนะครับเลขเครื่องนะครับ ให้คนนะครับที่เรารู้จักด้านในนะเช็คเลขไมล์ให้เพราะว่า ถ้าเราไปซื้อมาแล้วมีการกอไมล์มานะครับเราจะได้แจ้งลูกค้าถูกแต่ว่าของบริษัทเรานะครับไม่มีกอไมล์นะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอน 100% นะครับผมนะสำหรับ ลูกค้าที่ซื้อรถกับเราไปนะครับถ้าสมมติว่าตรวจเจอนะครับว่ามีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับลูกค้านะเรานะครับรับซื้อนะครับคืนเต็มจำนวนนะครับพร้อมแถมค่าเสียเวลาให้กับลูกค้าแน่นอน 100% เลยนะครับเลขไมล์อยู่เพียงแค่ 120,000 โลนะสำหรับเจ้ารีโว10ประตูยกสูงเกียร์ออโต้คันนี้นะลูกค้าราคาเร้าๆเลยนะครับผมนะสวยๆเลยนะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อผมเซลเบิร์นได้ที่เบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะครับหรือโทรมาที่เบอร์โทร 083-232-5820 ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะสามารถ add จากบ้านเขียวตรงนี้ได้เลยนะครับนะพร้อมให้การปรึกษาลูกค้าทุกท่านเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูใน2ห้องเครื่องนะครับลูกค้าว่ารถปี 22 เลขไมล์ 120,000 นะกับระยะเวลารถ3ปีสภาพห้องเครื่องเป็นยังไงบ้างโทรมหรือไม่โทรมหรือว่ามีในส่วนของนะครับ คราบอะไรต่างๆไหลออกมาหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราจะไปดูห้องเครื่องกันนะครับไป มาดูในส่วนของห้องเครื่องนะครับลูกค้าคันนี้นะครับได้เป็นเครื่องยนต์ของ Toyota นะครับผมนะขนาดเครื่องยนต์นะครับ 2.4 นะครับหรือ 2,400 ซีซีของ Toyota นั่นเองนะครับนะที่นะครับเป็นเครื่องที่ใช้นะครับใน Fortuner นะครับ Revo นะครับแล้วก็ในส่วนของ Innova นั่นเองนะแล้วผมบอกเลยว่าเครื่องยนต์ของเขานะครับไม่ต้องพูดถึงลูกค้าในส่วนของ Toyota เครื่องยนต์อึดถึกทนแน่นอนนะครับผมนะเดี๋ยวเรามาดูนะครับรายละเอียดในของส่วนฝากระโปรงกันบ้างนะครับนะตัวน็อตนะครับลูกค้าฝากระโปรงด้านบนนะครับไม่เคยแกะไม่เคยไขนะทางด้านบนนะครับและด้านล่างตรงนี้เลยนะครับผมนะปั๊มนะครับโตโยต้าอยู่แบบนี้เลยลูกค้านะครับในส่วนของเม็ดอาร์คนะครับอยู่แบบนี้เลยนะครับ สวยๆเลยนะครับประกบข้างนะครับอยู่นะไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวเลยนะครับผมนะ ในส่วนของไฟหน้านะครับไม่มีร่องรอยการแกะใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับนะ คานหน้านะครับเดิมๆจากโรงงานแบบนี้เลยลูกค้านะครับในส่วนของเม็ดกลมๆนะครับนะรูนะครับคมๆจากโรงงานแบบนี้เลยนะครับนะ สวยๆเลยนะครับผมนะ ใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับผมประกับข้างนะครับอยู่ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับไม่แตกไม่หักไม่ร้าวทั้งคู่เลยนะครับ ตัวน็อตฝากระโปรงนะลูกค้าด้านบนไม่เคยแกะนะครับด้านล่างก็ไม่เคยแกะเช่นกันเลยนะครับผมนะตัวเป็นอาร์คคมๆจากโรงงานแบบนี้เลยนะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับกล่องฟิวนะครับผมนะไม่มีรอยขีดข่วนอะไรทั้งสิ้นเลยนะได้แบตเตอรี่ลูกใหญ่ไปเลยนะครับแต่ตอนที่ลูกค้าจะรับรถนะครับเราจะเช็คค่าแบตเตอรี่ให้นะครับถ้าต่ำกว่าเกณฑ์นะครับเรานะครับจะทำการเปลี่ยนให้ลูกค้าทันทีเลยนะครับผมนะสำหรับใครที่สนใจแล้วโตโยต้ารีโวคันนี้นะครับผมนะอ่ะครับมาดูในส่วนของตัวแท่งเครื่องต่างๆนะครับลูกค้านะครับมาจากโรงงานยังอยู่เลยนะครับอันนี้คือเลขไมล์ 120,000นะลูกค้าแต่ดูสภาพห้องเครื่องดิ สภาพห้องเครื่องนะครับเม็ดอาร์คยังอยู่เลยนะครับ สายไฟนะครับอยู่ในท่อแอร์นะครับอยู่ใน ฟันเทปนะครับจากโรงงานแบบนี้นะครับที่กันสายไฟนะผมนะอยู่ในท่อแอร์นะครับท่อ ขดนะครับนะสายถักนะครับอยู่ครบแบบนี้เลยลูกค้านะไม่มีร่องรอยของการ ที่มีนะครับสัตว์เข้าไปกัดอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับผมนะพัดลมด้านหน้านะลูกค้านะครับสวยๆเลย นะครับสติกเกอร์จากโรงงานอยู่นะครับ QR code อยู่แล้วลูกค้าสำหรับพัดลมหม้อน้ำด้านหน้านะครับนะ ตัวน็อตนะครับมาจากโรงงานอยู่ครบๆแบบนี้เลยนะครับสติกเกอร์ฝาอยู่ครบเลยนะครับผมนะในส่วนของฝาครอบเครื่องนะครับตาโตต้าอยู่นะลูกค้านะครับตัวล็อกนะครับ อยู่ครบเลยนะครับนะสวยๆเลยนะครับนะ ในส่วนของนะตัวกรองอากาศนะครับฝาครอบนะครับไม่มีรอยขีดข่วนเลยลูกค้าสภาพสวยๆเลยนะครับในส่วนของ ABS นะลูกค้าตัวสายไฟนะครับไม่มีฉีกขาดหรือรอยสัตว์เข้าไปกัดอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับนะ ตัวแท่งเครื่องตรงนี้นะครับลูกค้าไม่มีคราบเยอะน้ำมันอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ มีแต่ร่องรอยของการใช้งานตามปกตินะสายไฟนะครับไม่มีฉีกขาดนะลูกค้านะ อันนี้คือท่อแอร์นะครับเมื่อกี้เราสตาร์ทรถนะครับมันเลยเป็นน้ำคราบแบบนี้นะครับนะ สวยๆเลยนะครับนะสายไฟครับอยู่ใน จุดนะครับที่เก็บสายไฟอย่างดีนะครับไม่มีรอยฉีกขาดอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ ดูนะครับตัวเครื่องต่างๆนะครับตัวแท่นเครื่องนะครับลูกค้ามาจากโรงงานอยู่ครบเลยนะครับนะสำหรับใครที่สนใจนะครับเจ้า Toyota Revo นะครับ 2.4 Entry คันนี้นะครับผมนะปี 22 นะครับเกียร์ออโต้นะเลขไมล์120,000ราคาอยู่ที่ 629,000 บาทลูกค้า เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 11,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผมนะรออยู่สัญญาเลยนะครับด้านบนนะครับแผงกันความร้อนอยู่ครบนะครับมีเรือตามการใช้งานตามปกติลูกค้านะ เดี๋ยวเราทำความสะอาดให้นะครับไม่ใช่ปัญหานะสติ๊กเกอร์นะครับด้านบนอยู่ครบแบบนี้เลยนะครับพร้อมเม็ดอาร์คนะครับสวยๆแบบนี้เลยลูกค้านะ สภาพเม็ดอาร์คคือลึกๆเลยนะครับใครที่กำลังมองหารถกระบะ4ประตูเกียร์ออโต้ไว้ใช้งานนะครับคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันนะที่ผมแนะนำลูกค้านะผมบอกเลยว่าสภาพดีมากๆเลยนะใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับไม่ควรพลาดเลยนะครับผมนะสำหรับเจ้า Revo 2.4 Entry ปี 22 คันนี้นะครับผมนะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจเจ้ารถคันนี้นะครับเป็น Toyota Revo นะครับ 2.4 Entry นะลูกค้า Prerunner Double Cab นะครับปี 2022 นะครับเป็น 10 ตัวยกสูงเกียร์ออโต้นะครับผมราคาอยู่เพียงแค่ 629,000 บาทลูกค้านะครับเลขไมล์อยู่เพียงแค่ 120,000 โลเท่านั้นเองมากับราคาค่าตัวเพียงแค่ 629,000 บาทนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนอยู่เพียงนะครับ 11,000 บาทตลอดสัญญาเลยนะครับผมนะถ้าลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับผมมีโปรโมชั่นสุดพิเศษแถมให้นะครับนะเป็น warranty เครื่องเกียร์ให้ถึง 2 ปี 20,000 โลเลยนะครับ บริการฉุกเฉินให้ถึง 1 ปีเต็มๆนะครับนะพร้อมนะครับเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับในวันรับรถให้ลูกค้าเอาเรียบร้อยนะครับและคำกังวลได้เลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อผมเซเบิร์น ได้ที่ช่องทางติดต่อด้านล่างได้เลยนะครับ หรือโทรมาที่เบอร์โทร 0832325820 นะครับ ตลอด 24 ชั่วโมงครับยินดีให้คำปรึกษาสามารถ add บ้านเขียวจากเบอร์นี้ได้เช่นกันเลยนะครับผมนะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมนะเซเบิร์นนะฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปดีๆนะฮะและนำรถดีๆแบบนี้นะครับมานำเสนอให้กับลูกค้าดูนะครับทุกท่านดูด้วยนะครับผมนะ ฮะเซเบิร์นนะฮะจะมีคลิปให้ดูทุกวันนะครับลูกค้าเวลาเที่ยงตรงนะฮะสามารถกด Subscribe แล้วครับกดกระดิ่งเอาไว้ได้เลยนะฮะนะเพราะว่าผมตั้งลง auto เอาไว้นะครับเวลาถึงเวลาเที่ยงตรงนะครับ คลิปนะครับจะได้ไปแจ้งเตือนนะครับที่บ้านแดงของลูกค้าทุกท่านเลยนะครับผมนะแล้วสุดท้ายนี้นะครับใครกำลังมองหารถกระบะ4ประตูไว้ใช้งานนะลูกค้านะปีใหม่ๆนะครับไม่อาจจะผมว่าผมมีสมผลนะเพราะว่าเป็นรถหน่วยงานคนละวางนะ ผมแนะนำคันนี้เลยนะโตโยต้ารีโวนะลูกค้านะไม่ต้องพูดถึงความอึดความทนของเขานะ ครบมาให้แล้วและที่สำคัญนะฟังก์ชันครบๆเลยลูกค้านะ สำหรับใครที่กำลังมองหาอยู่นะฮะ10ประตูออโต้ยกสูงนะลูกค้าคันนี้นะ และที่สำคัญลูกค้าผมบอกเลยว่า ครบๆเลยนะไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วนะครับเพราะว่าทุกอย่างเราจัดการให้อยู่แล้วนะและที่สำคัญนะลูกค้ามีในส่วนของหลังคาแคดดี้บอยมาให้นะครับตัวหลังคาแคดดี้บอยไม่มีรอยลอกอะไรทั้งสิ้นเลยลูกค้านะแล้วก็ตัวแม็กไลเนอร์นะครับไม่มีร่องรอยของการใช้งานหนักมาเลย และที่สำคัญคันนี้นะฮะช่วงล่างนะครับเป็น Super Flex Suspension มาให้ลูกค้าแล้วเรียบร้อยนะใครนะครับที่สนใจนะครับ Toyota Revo 2.4 ที่นะครับ Prerunner Double Cab คันนี้นะราคาครับ629,000 บาทลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนอยู่เพียง 11,000 บาทเท่านั้นเองตลอดอายุสัญญาเลยนะสามารถติดต่อผมเซเบอร์ได้ที่ช่องทางด้านล่างได้เลยนะครับผมนะสำหรับวันนี้ผมเซเบอร์ต้องลาไปก่อนนะแล้วรอชมในคลิปต่อไปว่าผมจะเอารถรุ่นไหนราคาเท่าไหร่นะครับและคุ้มราคากับที่ลูกค้ามองหรือเปล่านะครับฝากกดติดตามนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมเซเบอร์ต้องลาไปก่อนนะฮะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ